ลืมแนะนำตัวเนาะพี่บงปอนสวัสดีค่ะแอลมอนอุปนายกคนที่หนึ่งนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่ปังปอนนะคะอุปนายกคนที่สองนะคะ
ค่ะพวกเราสองคนนะคะก็เป็นคนที่รับผิดชอบโครงการนี้
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะทุกคนว่า ธีมวันนี้ พี่ปังปอนแต่งตัวมาเป็นอะไร
กล้วยตานีวะซ่า
กล้วยตานี
ตานีก็นี่สีทองมา
พี่ปังปอนแต่งตัวเป็นอะไร
วันนี้เป็นผีเป้า ไม่
เป้าหนึ่ง
ไม่ใช่ ที่เป็นนางรำ
สา ไอ้บ่ได้ฮักเจ้าแล้ว ล่ะ ลืมสาความฮักสองเฮา โอ้ยใจ บ่ลืมเจ้า สักที
แม่นมือเดลูกเศรษฐีเอาพุทธโศกไรผู้โอกตื่นข้าวสารแม่ม่านตื่นนกส่งข้าวต้มตื่นเจ้าหัวดอกบัวตื่นท่านเจ้า มาเท่าตื่นลิงโท ให้เจ้าเป็นคู่ครองอยู่ดอกทั้งเมืองแคนอย่าได้เจ็บปวดแสนโศกาดอกเด้อน้องให้อายเป็นผู้ส่วนให้เขาเป็นคนแก้วอย่าได้บ่เหลียวหลังมาเบิ่งน้ มาเยอะ โอ้ ยมันทุกข์มันยากบ่สมกับอายกาดำผู้ให้มันบ่สมหงบ่เขาพาขวัญดังใจประสงค์ บ่ให้น้อยดอกงาม มือของน้องมีไว้โลกาเกี่ยวเขาก็คือมือของเขามีไว้ก็ดีใจ มันก็คงบ่มีความหมายของชายยอมจะเป็นคน ว่าลมมา
สำหรับการแสดงใน ครั้งนี้ที่พวกเราไปชมกันนะครับ เป็นงานเกี่ยวกับการจัดแสดงการแข่งขัน ในหัวข้อ The Ghost House in อีสานนะครับ เป็นมีการผสมผสานระหว่างความเป็นอีสานกับเรื่องผี มาผสมผสานกันนะครับ จุดเด่น ของโชว์นี้นะครับ คือ มีความคิดสร้างสรรค์ที่ดีมาก โดยการที่ นำเรื่องหลอนๆมาประยุกต์ใช้กับงานแสดงงานดนตรีนี้นะครับ แล้วก็ความประทับใจของผมนะครับ ก็คือ ทุกคนที่แสดงเป็นนิสิตชั้นปีที่1ซึ่ง ตอนที่ พวกผมไป ชมการแสดงนะครับ ถือว่าผ่านการเปิดเทอมมาได้แค่แป๊บเดียว คือทุกคนมีเวลาซ้อมกันน้อยมาก แต่ว่าแสดง โชว์ออกมาได้ดีพอสมควรเลยครับ แล้วก็การปรับปรุงแก้ไขที่ผมมองนะครับ ก็คือว่า ด้วยความที่ นิสิต นักแสดงนะครับ ศิลปินของเราแบบมีเวลาในการซ้อมการแสดงน้อย ก็เลยอาจจะมีความผิดพลาดในบางจุด แล้วก็ ด้วยความเป็นนิสิตปีหนึ่งด้วยครับ ด้วยความที่ไม่มีประสบการณ์ ในการจัดงานแสดงมาก่อน อาจจะเลือกบทบาท ของแต่ละหน่วยของแต่ละบท ที่ยังไม่เหมาะสม ก็เลยว่า ถ้าปรับปรุงให้ดีก็สามารถ พัฒนาโชว์ของพวกเขาได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ประทับใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือ โชว์สุดท้ายนะครับที่ นิสิตได้ใช้ วงแชมเบอร์ เป็นการ แสดงดนตรีบรรเลง ดนตรีประเภทบราสมาบรรเลงให้พวกเราฟัง ซึ่ง ขัดกับวงอื่นๆโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็คือวงอื่นจะเป็น เล่นดนตรีบวกกับร้องเพลง แต่ว่าวงสุดท้ายคือนำ ดนตรีบรรเลง เพียวๆไม่มีเนื้อร้องให้ นำมาแข่งขันนะครับ ซึ่งว่าเป็นอะไรที่เข้าถึงยากพอสมควรสำหรับคนที่ไม่ได้สนใจทางด้านดนตรีนะครับ แต่ก็ ชื่นชมครับที่กล้าหาญมากที่สามารถ ที่จะนำดนตรีบรรเลงนะครับ มาเข้าสู่การแข่งขันสู้กับ ดนตรีชนิดอื่นได้ครับผม
เอกนี้ชอบเรื่อง sound ดนตรี
อืม
สามารถเนี่ยไปกับเนื้อเรื่องที่ เขานำมานำเสนอในวันนี้นะครับ แล้วก็จะเป็น เนื้อเพลงเนี่ยกับการแสดงดูดผู้ชมนี้ได้ดีมากเลย
อ่าใช่นักดนตรีเนี่ยมีอารมณ์ร่วมกันกับเพลงพอนักดนตรีมีอารมณ์ร่วมใช่ปะผู้ฟังเนี่ยหรือผู้ชมเนี่ยก็มีอารมณ์ร่วมไปกับเพลงทำให้การแสดงเนี่ยมีการไหลลื่นไม่มีการกระตุกเนาะ
อืม ครับ อืม สามารถไปเรื่อยๆ
อืม
ผู้ชม ถ้าจากที่ดูเนี่ยผู้ชม คือไม่มีข้อไม่มีแทบไม่มีข้อเสียเลยครับวงนี้
โอ้
อืมการแต่งกายเป็นครับวงนี้
การแต่งกายเหรอถือว่าโอเคนะเพราะว่าตัวนักร้องเนี่ยมีความโดดเด่นในการใช้สีขาว
อืม
ทำให้เป็นจุดสนใจเนาะ
อืม
ส่วน พลอยชอบอย่างหนึ่งคือความเป็นเอกลักษณ์การนำโลกสองใบมาอยู่ในใบเดียวกัน
อืม
ก็คือโลกของดนตรีสากลและ
อ่าครับ
โลกของดนตรีพื้นบ้าน
อ่า
มันมีการนำเสนอด้วยการที่ว่าเอ้ย
ผสมผสานใช่ไหมครับ
อ่าใช่
อืม
และมีการลงตัว
อ่าไม่มี ผสมผสานที่แบบว่าไม่มีข้อโต้แย้งกันเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่คือด้วยความที่ว่า มันคนละโลกแต่เราสามารถหยิบยกมาด้วย
อืม
ด้วยของการนำเสนอของดนตรีและ
อืม
เนื้อเรื่อง ทีนี้ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของวงที่สี่เนาะ ที่สี่เนี่ยในมุมปอยอ่ะอาจจะเป็นข้อเสียของการที่ว่าถูกตัดคะแนนเรื่องของการ check sound ที่
เวลาใช้เวลานานเกินไปใช่ไหมครับ
อ่าใช่
อ๋อ
ค่ะสำหรับข้อควรปรับปรุงในการแสดงนะคะก็จะเป็นเรื่องของไมโครโฟนนะคะ ไมค์บางตัวก็จะแบบมีระดับเสียงที่แบบเบาจนเกินไปนะคะบางตัวก็จะแบบดังจนเกินไปมันทำให้เกิดแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะความยังไม่สุดค่ะมันแบบมันฟังแล้วมันยังไม่สุด มันยังไม่อินยังไม่คล้อยตามสักเท่าไรค่ะมันแบบมีความติดขัดใจอยู่บ้างค่ะก็อยากให้ปรับปรุงเรื่องนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่าบรรยากาศงานของ
The Ghost House in อีสาน
อีสานเป็นคอนเซปต์เกี่ยวกับประเพณีที่เป็นผีสางที่สืบทอดกันมาของในภาคตะวันออก
เฉียงเหนือ
เฉียงเหนือ ที่เราไปดูมาของคณะดุริยางคศิลป์หรือด้านดุริยางคศิลป์ของงานนี้นะคะ
คณะ
ถามว่าบรรยากาศเป็นไงก็สนุกค่ะแต่ว่าแบบ ติอย่างเดียวก็คืออาจจะมึนหัวแสงสี
ถูก
มีปัญหาในเรื่องแบบว่า setting
อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะ
อุปกรณ์ แย่อยู่ ค่ะ ในงานนี้ก็ไม่มีอะไรเลยแค่คอนเซปต์งานดู ผีเกี่ยวกับประเพณีอย่างเดียว มันก็เหมือนเป็นการเล่าเรื่องการแสดงมาเหมือนเป็นการเล่าเรื่องประเพณีทางนั้น แบบ เป็นประเพณีตามบ้านซะมากกว่าอ่ะ
ค่ะ
นั่นแหละ แต่ว่าก็มีที่แบบมันยังแบบยังไม่ตรงเขาเรียกว่านะจุดมันยังไม่ถึงสุดของงานนี้มันยังมีที่สิ่งที่แบบมันแก้ไขได้อยู่ ทุกอย่างมันดูไม่พร้อมทั้งแอร์ก็พัง <laughs> พัดลม เรื่องเสียงไมค์ก็ไม่พร้อมไม่เป๊ะทุกอย่างรู้สึกว่าคอนเสิร์ตงานเนี้ยมันยังอยู่ที่แบบว่ายังไม่ได้ถึงขั้นสุดแต่องค์ประกอบแล้วที่เขาพยายามที่แบบ
ค่ะ
คนที่แสดงดนตรีให้เขาเราฟังก็เขาพยายามได้ดีมากแต่สุดท้ายก็ติดที่ว่าอุปกรณ์อย่างเดียวที่เราไปดู
ในภาพรวมของวงทุกวงที่แสดงก็ ถือว่าโอเคเลยเนาะ
ถูกโอเค
ทุกวงแบบ สนุกมากในเรื่องของดนตรีร้องชัดสุดๆถึงอาจจะซ้อมน้อยเพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวน้อยเนาะแต่แบบรู้สึกว่าโอเคทุกกลุ่มเลย มีติแค่อุปกรณ์ที่
ค่ะ ที่
ค่อนข้างที่จะ ไม่พร้อมเท่าไหร่ในเรื่องของอาจจะเป็นไมค์ที่บางตัวเบาหรือว่าบางตัวดัง แล้วก็แสงที่
แสงสีที่
เขาเรียกอะไรนะ สปอตไลท์
สปอตไลท์ที่จั
ที่ส่องค่อนข้างที่จะ
ดเกิน
จ้าไป นิดนึงเพราะว่าในแบบห้องโถงค่อนข้างที่จะมืดหมดเลย
ใช
อืม่
แล้วก็แอร์ ห้องร้อน
ค่อนข้างร้อนนิดหน่อยค่ะ
แอร์ก็พังค่ะ สิ่งที่เรามาก็มีแค่นี้เพราะว่าบรรยากาศงานมันคอนเซ็ปต์มันไม่ได้เยอะมาก มันเหมือนมันแค่เล่าเรื่องประเพณีอะค่ะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับผี เท่านั้น ตามที่แบบที่เราสืบทอดกันมา แค่นั้นเลย
ครับผมก็จะมา วิจารณ์นะครับ เกี่ยวกับ กิจกรรมของทางคณะวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะครับ ที่ ได้จัดกิจกรรม Got Talent ไป เมื่อช่วงเดือนที่แล้วนะครับ ผมก็ จะมีวิจารณ์ของวงฮีตรักษาครับ ซึ่งเป็นวงที่ผมได้ขึ้นทำการแสดงนะครับ ก็คือเรื่องย่อคร่าวๆของวงผมก็คือจะเป็นพิธีเหยาครับ พิธีเหยาคือ พิธีกรรมที่เกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาของคนไทยในแถบภาคอีสานครับ โดย ทำในแถบภูไทยนะครับผม ซึ่งพิธีนี้เป็นพิธีเสี่ยงทายครับ เมื่อเกิดจากการเจ็บป่วยในครอบครัว โดยการเจ็บป่วยนี้จะเชื่อว่า เป็นการกระทำของผี จึงต้องทำการเหยาเพื่อแก้ผีครับ และเพื่อให้ได้ทราบว่าผีต้องการอะไร หรือผู้ป่วยทำผิดผีอะไรจะได้ทำตาม เชื่อว่าหากแก้ผีแล้วอาการเจ็บป่วยจะหายเป็นปกติครับ เหยานะครับ เหยาเป็นความเชื่อและพิธีกรรมหนึ่งครับในการรักษาสุขภาพของคนในชุมชน ผู้ที่สืบทอดมาตั้งแต่ บรรพกาลอันสืบเนื่องมาจากความเชื่อดั้งเดิมที่นับถือผีนะครับ เป็นการทำพิธีติดต่อระหว่างคนกับผี ให้ผีช่วยเหลือแก้ปัญหา ความเดือดร้อนโดยเฉพาะการเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับ มูลเหตุที่ต้องการเหยามาจากสภาพสังคมดั้งเดิมของชาวไทยนะครับ ที่ไม่มีสถานพยาบาลรองรับความเจ็บป่วยนะครับ ก่อให้เกิดความจำเป็นที่ชาวไทยต้องดิ้นรนหาเพื่อ พึ่งยามเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองครับผมขอบคุณครับ